ดอกจันที่อยู่บนลายมือให้ความหมายอย่างไรนะคะ เรามาเริ่มจากดอกจัน ดอกจันต้องมีแบบนี้นะทุกคน เนี่ยค่ะ ดอกจันต้องมีหลายแฉกขึ้นไป ในลักษณะแบบนี้ ถ้าอยู่บนเนินอารมณ์ แสดงว่าเจ้าของมือนั้นเป็นคนมีอำนาจบารมี ลักษณะของการทำงานอย่างต่ำที่สุดก็จะเป็นหัวหน้างานนะคะ ถ้าดอกจันอยู่ตรงเนินนี้ ดอกจันอยู่ตรงเนินนี้นะคะ เขาเรียกว่าเนินสำคัญนะคะ เนินสำคัญ เพื่อนๆให้เพื่อนๆมองเป็นดอกจันนะคะ ดอกจันถ้าอยู่ในเนินนี้ จะเป็นคนที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะคะ ดูลักษณะของเส้นสำคัญที่ขึ้นเป็นเส้นตรงไม่ตกช่องไหนด้วยนะคะ ถ้าดอกจันอยู่ตรงนี้นะคะ ดอกจันอยู่เนินนี้เนี่ยเนินเรื่องคู่ แต่ถ้ามันอยู่ตรงนี้เป็นเรื่องของธุรกิจการค้านะคะ ก็จะมีชื่อเสียงโด่งดังในเรื่องของธุรกิจการค้านะคะ ถ้าดอกจันอยู่ตรงนี้ล่ะ ตรงนี้เขาเรียกว่าเนินร้อนรนนะคะ ดอกจันที่อยู่ตรงนี้ไม่ดีนะคะ มันเรื่องของอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นกับเรานะคะ ในลักษณะของดอกจัน ถ้าดอกจันไปอยู่กับเส้นชีวิตนะ ดอกจันไปอยู่กับเส้นชีวิต อันนี้ก็คืออุบัติเหตุถึงกับอุบัติเหตุได้นะคะ ในลักษณะของดอกจัน นับมาช่วงอายุนี้ประมาณ 35 ปี อันนี้ประมาณการเจ้าของมือนั้นอาจจะเกิดอุบัติเหตุนะคะ อันนี้ก็คือชื่อเสียงและ